จูบเลย ลุงชัยจูบเลยครับ นี่ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ FC
สวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมปา FC นะครับ มาแอ่วดูนะครับ ควายงามนะครับ คอกควายงามของคุณหนุ่มเจียงใหม่นะครับ เปิ้นเลี้ยงควายไว้นักขนาดนะครับ สำหรับควายงามนะครับ สั่งตรงมาจากตี้ไหนครับ
ส่วนมากก็เป๋นอุทัยครับ เขาใหญ่
เขาใหญ่อุทัยนะครับ อันนี้เลี้ยงไว้ประมาณกี่ตั๋วครับ สำหรับอยู่ตี้สารภีบ้านเฮา
ต๋อนนี้มีอยู่นี่สามตั๋วครับ แล้วก็อยู่ตี้เขาใหญ่สอง
อ๋อ ครับ เขาใหญ่ก็มีอยู่
เขาใหญ่ก็ไปฝากผสมตี้นิลนีฟาร์มครับ เขาใหญ่ เสี่ยต่อ
อ๋อ ครับผม และนี่ก็ผมนะครับ ได้รับเกียรตินะครับ เชิญจากเสี่ยหนุ่มเชียงใหม่นะครับ ได้รับเกียรติเชิญนะครับ เพื่อหื้อลุงชัยนะครับ มายิ้มแข่งควายสำหรับวันนี้นะครับ ลุงชัยเปิ้นก็มาต๋ามกำเรียกร้องเนาะ เฮาจะเอาตั๋วไหนดี เดี๋ยวหื้อเสี่ยหนุ่มเจียงใหม่เข้าไปหื้อลุงชัยเลือกเอาเลย ว่าลุงชัยต้องก๋านจะยิ้มแข่งควายตั๋วไหนเนาะ
ตั๋วไหนฮะก็แข่งได้หมดอะ
ได้เหรอ
เออ
เอาไหนลองผ่อลองยิ้มมา อันนี้มันออกแนวฮิปโป
ฮิปโปโตโต้
โตนะ
ครับผม ไป เดี๋ยวผมจะหื้อเสี่ยหนุ่มปาไปดู
เดี๋ยวมาดู
ควายด้านในครับผมนะครับ
นี่ลูกควาย
โอ้โธ่ ยังมาใหญ่แต๊ใหญ่ว่า ยุบได้ก่อครับ
มายุบได้เลย
จูบปากได้ก่อครับ
เดี๋ยว จูบได้
ลุงชัยจูบปากเลย
ฮะ
อันนี้ราคาเต้าใดครับ สอบถามราคา ถ้าบ่า
อันนี้เสี่ยต่อแบ่งมาหื้อต๋อนเกิด 400,000 ครับ
400,000 ณ ราคาปัจจุบันแล้วครับ
ราคาปัจจุบันเนี่ยยังบ่ได้เปิดเลยครับ
ยังบ่ได้เปิด
โอ้ แต่ว่าจะเป็นคอกควาย
อันนี้นี่ใหญ่จริง ครับ
อันนี้ควาย 14 เดือน
ควาย 14 เดือนนะครับ โอ้โห ครับ
4 เดือน
ลุงชัยกล้านั่งก่อครับ เอาบ่เอา ถอดคามแล้ว อันนี้อย่างใหญ่นะครับ แล้วคราวก่อนตี้ว่าเห็นลงทางด้านของเพจของเฟซเหรอครับ ตี้ว่าเป๋นควายเผือกเหรอครับ
อันนั้นควายเผือกนั้นไปอยู่เขาใหญ่ครับ
อ๋อ ย้ายไปอยู่เขาใหญ่ครับผม อันนี้นี่งามแต๊ อันนี้เป๋นควายไทย 100% ก่อครับ
แม่น ควายไทยครับ
โอ้โห
สายประกวด
ครับ แล้วถ้าสมมุตินะครับ มีคนอยากได้ มีคนที่ชื่นชอบนะครับ อยากได้สายพันธุ์นะครับ เปิ้นจะติดต่อได้ทางไหนครับ
เข้ามาทางเฟซบุ๊กก็ได้ครับ
เฟซบุ๊กหนุ่มเชียงใหม่
ซุ้มศิริกัลยาฟาร์มหนุ่มเชียงใหม่
ศิริกัลยาฟาร์มนะครับ
เชียงใหม่
ครับผม ท่านใดนะครับ อยากเลี้ยงนะครับ อยากเลี้ยงเอาไว้ประดับบารมีนะครับ ท่านก็สามารถนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ลองเข้ามาแอ่วดูครับ ฟาร์มเปิ้นตั้งอยู่นะครับ อำเภอสารภีนะครับ ฝากติดตามโตยนะครับ สำหรับคอกควายงามของคุณหนุ่มเชียงใหม่ครับผม อู้บ่ได้เน่อ หาว่าควายนี่แปงเหลือชีวิตคิงกั๋นวะ
แปง ตั๋วเป๋นแสนเนาะ กี่แสน ชีวิตแม่งกี่หมื่นเหีย
เอ๊ะ หาคือ 800 แล้วบ่ะ โอ้โห ลุงชัยหลบเน่อ อันนี้ตั๋วปู๊ตั๋วแม่ครับเสี่ย
อันนี้ตั๋วแม่พี่
ตั๋วแม่ โอ้โห นี่แม่พันธุ์เลยครับ
ตั๋วแม่ตั๋วนี้เป๋นลูกไอ้ลุงเพชรครับ
ลุงเพชร
ลุงเพชร ตั๋วนี้ก็ก่ำลังต๊องกับไม้ เจ้าไม้
ครับผม
เขาใหญ่
งามแต๊ ใหญ่แต๊
ตั๋วนี้เขาหื้อล้านห้าครับ
ตั๋วนี้มีราคาล้านห้า ครับ โอ้โห คนสมัยแต่ก่อนนะครับ กั๋วนะครับ กั๋วก๋านเลี้ยงควาย เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย กั๋วก๋านทำไร่ทำนานะครับ ปัจจุบันนี่มันแตกต่างกั๋นขนาดครับ
แม่น แม่น
ปัจจุบันนี้ถ้าใผบ่มีสตางค์นะครับ หมดสิทธิ์ตี้จะได้เลี้ยงนะครับ ตี้จะได้ยลโฉมความงามของควายไทยนะครับ สุดยอดเลย
ตั๋วนี้สายเลือดดีกระดูกใหญ่
ครับผม นี่สายเลือดกระดูกใหญ่ครับ สายเลือดดี
อุทัยครับ
สายเลือดตี้ไหนครับ อุทัย
สายเลือดอุทัย
อุทัยหมดเลย ส่วนมากควายงามนี่จะต้องยกหื้ออุทัย
อุทัยควายใหญ่ครับ
อ๋อ ครับผม ลุงชัย สรุปแล้วลุงชัยจะเลือกเอาตั๋วไหนครับ ตี้ว่าจะหื้อยิ้มแข่ง เดี๋ยวผมจะได้ถามคุณหนุ่มเจียงใหม่เปิ้น
เนี่ยปะ
ระวังมันจะ
เอาแน่ ใกล้ๆ นะ
เอาลอกลิ้นเหมือนกั๋นเนอะ
ไม่ใช่ ใกล้ๆ
ลุงชัยจูบปากได้ก่อครับ
บ่จูบ
ได้อย่างถึงบ่จูบ
ก็ดีไม่ครบ
<laughs> ควายตี้ไหนมาขบปูเลย
เอาละ เอายิ้มใกล้ๆ มันหน่อย
ลุงชัยยิ้มหน่อยครับ เป๋นก๋านหยอกล้อนะครับ เป๋น เขายังบ่เข้าใก้ๆ กั๋วอย่างอะไร เปาะถ้าเป๋นฮานี่จูบละ
คิงไป ไป
โอ้
ใจ๋คนนั้นคนนี้ คิงยังบ่จูบ ไปเลย
คุณเอาก่อนก่ะ จูบเลย ลุงชัยจูบเลยครับ นี่ <laughs> ตั๋วนี้จะจูบแต๊เนอะ เอาละ วันนี้เสี่ยหนุ่มเชียงใหม่นะครับ อาจจะได้พ่อพันธุ์ตั๋วใหม่ <laughs> วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ เสี่ยหนุ่มเชียงใหม่อาจจะได้พ่อพันธุ์ตั๋วใหม่เด้อ
แล้วประเดี๋ยวนี้เปิ้นจะมีศูนย์รีดน้ำเจื๊อนะ
ครับผม
ครับ รีดได้ตึงคนตึงควายน่ะ
โอ้โห ขนาดนั้น <laughs> ลุงชัย ลุงชัยได้ยินก่อครับ บ่าเดี่ยวเนี้ยหนุ่มเชียงใหม่ คุณหนุ่มเชียงใหม่เปิ้นบอกว่าจะมีศูนย์รีดน้ำเชื้อของควายและของคนนะครับ เดี๋ยวลุงชัยเฮาเขาไปทดลองเหียกำ รีดน้ำเชื้อของลุงชัยเหียกำเนาะ อ้าว นี่หยังครับ บอกเปิ้นอู้มาบ่าเดี่ยวเนี่ยครับ
แล้วมันเกิดลูกออกมาไม่เป๋นอย่างไร
เฮาก็ลองเอาไปผสมผ่อข้ามสายพันธุ์จะได้ก่อ
ไป เดี๋ยวให้ไป
<laughs>